สวัสดีครับ ยามเช้าๆครับที่หัวปีครับท่านผู้ชม
ก็ได้ไก่มาแล้วเนี่ยสองตัวนี่
นี่ไง
เก็บไก่มาแล้วสองตัว
นี่อีกตัว
ได้สองตัวแล้ว
นี่ครับ
จับไก่มาได้
ไก่มาแล้วครับ อ้าวอาจารย์แล้วก็โผล่มาจากต้นเลยครับออกมาเลยครับ เตรียมพร้อมจะขึ้นต้นนี้แล้วครับ เราก็บุกกันทุกที่ครับ
เลยครับท่าน หรือเปล่า
เอาแล้วครับ มาดูครับต้นนี้จะฟรีไม่ฟรีครับ พอเราโดน ฟรีมาแล้วครับ เอาแล้วครับ เราขึ้นไปแล้วนะครับ เฉาะแล้วครับ แล้วก็เหนียวแล้วครับ นั่นครับขาดแล้วครับท่านผู้ชม นั่นครับ เรียบร้อยครับ แน่นเสียงเขาแน่นอนครับ ตุบตับตุบตับเลยครับ ท่านผู้ชม มองไม่เห็นอาจารย์เลยครับติดต้นกล้วย เราซัดลงมาเลยครับ โอ้ย มาไงครับท่าน ฮะ หมดแล้ว โอเครู้เรื่อง โอ้โห อาจารย์ก็ละเลื้อยลงมาแล้วนะครับ บอกข่าวจอดเลยครับอาจารย์บอกข่าวบอสเลยข่าวโจโล อาจารย์เลื้อยลงมาแล้วนะครับสวัสดีครับ